วันนี้เป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายแล้วจะไปหาเด็กใหม่ฝีมือดีมาจากไหนดีนะ
เอาแล้วนะ ลูปเดอะลูป
ฮะ
เจ๋งไหมล่ะดูให้ดีๆนี่ อ๋อ นี่ต้องทำได้สิเอาไหม
หมอนี่เป็นใครนะตั้งใจฝึกจังฮะ หรือว่านี่คือวาสนา
ฉันทำท่าผิดตรงไหนกันนะ ฝึกยังไงก็ทำไม่ได้สักทีอ่ะ
ถ้านายไม่ผิดหรอกปัญหาอยู่ที่มองข้ามเรื่องพื้นฐานน่ะ ฉันจะช่วยนะส่ง yoyo ของนายมาดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะตัดเชือก yoyo ของฉันทำไมอ่ะ
เชือกยาวประมาณนี้ก็พอนะ เชือกของนายยาวไปความยาวเชือกที่เหมาะสมคือจากพื้นยาวเลยสะดือเราไปสัก10 เซน เชือกยาวหรือสั้นเกินไปล้วนส่งผลเสียนะลองเล่นดูสิ
จริงอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
เชื่อฉันสินายทำได้แน่
ไม่เคยรู้เลยว่าความยาวของเชือกจะเป็นปัญหาด้วย ฮึบเอาละ ดีขึ้นเยอะเลยเป็นเพราะเชือกยาวไปจริงๆด้วย
เก่งมากดูท่านายจะมีพรสวรรค์ไม่น้อยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นลื่นขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะทำไมถึงรู้เนี่ยจริงดินายก็เล่น yoyo เหรอ
ใช่ความจริงถ้ามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ yoyo ที่ถูกต้อง ก็จะพบเคล็ดลับอีกมากมายที่ทำให้เล่นเก่งขึ้นอีกเยอะเลย
หมอนี่นิสัยดีกว่าเจ้าแจ็คกี้ตั้งเยอะเออจริงด้วย
สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ก็เอา yoyo มาครับ Blazing Teens 3 อันนี้เป็นภาค 3 ครับ คลิปที่แล้วน่าจะเป็น Blazing Team ภาคแรกมั้ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นของภาค 3 จัดมา 4 ตัวครับ เป็นลูกปืน ของตาเพชรนะครับ ตาเพชรเนี่ยทำหลายอย่างเหมือนกัน เป็นทรงกลม อันนี้เป็นกลวยครับ เป็นวงลีลี เหมือนเดิมครับ ไม่แกะนะครับ เพราะว่า ถ้าแกะแล้วเนี่ยซองมันเสียเลย ผมจะเก็บไว้แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็ผลิต วันที่ผลิตอยู่ไหนวะเนี่ย แต่ทำมานานแล้วครับ น่าจะหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยการ์ตูนมันออกมาใหม่ๆอ่ะ นี่ครับ อันนี้มีปีผลิตเหลืองหมดเลยเนี่ย ผลิตเดือน 9 2011 น่าจะใช่นะครับ ยังพอหาซื้อได้ ใน Shopee ครับ พิมพ์ไปเลย yoyo yoyo ตาเพชร มันจะขึ้นมาเพียบเลยครับ ยังหาไม่ยาก มันจะมีตัวที่เป็นอลูมิเนียมก็มีนะ ของตาเพชรเนี่ย แต่มันจะแพงขึ้นไปอีกประมาณ น่าจะ 600-700 ครับ นี่อันนี้ เป็นทรงกลวยเหมือนกัน เป็นโล่ โล่มังกรมั้ง การ์ตูนผมก็ไม่เคยดูนะครับเรื่องเนี้ย เพราะว่าสมัยก่อนมันน่าจะฉายช่อง 9 อ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเสียงของน้าต่อยเซมเบ้มั้งที่ภาค ตอนนั้นเนี่ยช่อง 9 บ้านผมแม่งไม่ติดครับ ติดแค่ 3 5 7 11 ITV แค่นี้เนี่ย ช่อง 9 ไม่ติด ก็เลยไม่ได้ดูครับการ์ตูนพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องไปหาดูสักหน่อย นี่ครับ อันนี้ <laughs> เล็กนิดเดียวเอง เริ่มมีรอยแตกลายงาครับ ใสๆเนี่ย เก่า อันนี้ปีผลิตมาแปะอะไรอยู่ข้างนอกวะเนี่ย มินิ yoyo ก็จะประมาณนี้ครับ ของที่หามาได้ ของเล่นในอดีต ของเล่นในตำนานก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็หลายปีแล้ว สวยดีครับ น่าจะพอแล้วครับสำหรับ yoyo เนี่ย ที่สั่งไปเมจิก yoyo ก็ยังไม่มาเลย เดี๋ยวจะไปหาเบเบดมั่ง ลูกข่างสถานฟ้าครับ สวยงาม กลายเป็นนักสะสมของเก่าไปแล้วผมเนี่ย <laughs> พวกของเล่นเนี่ย หรือว่าจะลองซื้อแบบอลูมิเนียมมาสัก 2-3 อันดี เดี๋ยวลองไปดูใหม่กันครับ นะครับ คลิปนี้ไม่นานครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ร้านใน Shopee มี Lazada ก็น่าจะมีมั้ง แต่ผมส่วนมากผมจะหาใน Shopee ครับ ครับ ตามนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ เอามาให้ชมกัน เผื่อใครสนใจ ยังหาซื้อได้อยู่ครับ